ปัณยิ้มกับหมอเบิ้ลและทีมงานดูดวงโหราปัณยิ้มนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการพยากรณ์ดวงประจำเดือนสิงหาคมนะครับผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลข 9 คิวถึงคุณแล้วเนาะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เกิดปี 2489 2499 2509 2519 2529 2539 และ 2549 นะครับฟังคลิปนี้เลยนะครับเพราะเป็นการพยากรณ์ของผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลข 9 นะครับแต่ก่อนจะไปฟังกันรบกวนกดไลค์กด love กด Subscribe กดติดตามให้กับหมอเบิ้ลแล้วก็ดูดวงโหราปัณยิ้มไว้ด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจและเราจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากดูดวงโหราปัณยิ้มนั่นเองครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตนะฮะ intro มา ขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าการพยากรณ์ครั้งนี้เป็นการพยากรณ์โดยองค์รวมไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งขึ้นมาเป็นต้นแบบนะครับเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกอย่างหนึ่งอาจจะไม่ตรงอาจจะไม่แม่นเพราะเป็นการพยากรณ์โดยองค์รวมนะจ๊ะเพราะฉะนั้นอย่าดราม่าอย่าคิดมากนะครับถ้าเข้าใจกติกาแล้วพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นกันดีกว่าครับเริ่มต้นกันด้วยการงานหรือผู้ที่มีงานประจำนะครับเรียกได้ว่าใครก็ตามที่มีงานประจำอยู่ฟังทางนี้เลยฮะ ต้นเดือนของสิงหาคมนะครับคุณนะฮะจะเจอในเรื่องของสิ่งที่งานเยอะงานมากเหนื่อยนะฮะเรียกได้ว่าประเดประดังเกี่ยวกับการงานเข้ามาค่อนข้างจะเยอะเลยจนทำให้คุณก้าวนั้นอาจจะทำงานไม่ทันหรือว่าติดขัดเรื่องหลายๆอย่างจนทำให้ทุกอย่างนั้นค่อนข้างจะเหนื่อยมากๆนะครับแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการผิดพลาดด้วยนะจ๊ะส่วนนะครับปลายเดือนนะครับก็ยังไม่หมดไม่จบไม่สิ้นนะครับเรียกได้ว่าต้องเจองานค่อนข้างจะเหนื่อยมากและเหนื่อยมากกว่าต้นเดือนเสียอีกนะครับต้นเดือนเนี่ยมีงานเยอะจริงแล้วทุกคนก็ให้การยอมรับสนับสนุนแต่งานจะเยอะมากๆส่วนปลายเดือนด้วยความที่งานต้นเดือนมันเยอะปลายเดือนจึงเกิดปัญหาในเรื่องของการทำงานไม่ทันนะครับแล้วก็ในเรื่องของการโดนตำหนิเพราะงานเยอะมากๆก็อาจจะเกิดความผิดพลาดลงได้เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังในเรื่องความผิดพลาดของปลายเดือนนะครับคุณอาจจะเกิดการผิดพลาดแล้วก็มีการปะทะคารมกับเจ้านายลูกน้องหรือคนในที่ทำงานได้นะครับระมัดระวังดีๆจ้าต่อกันด้วยนะครับสำหรับบุคคลที่เป็นนักธุรกิจหรือมีการค้าการขายอยู่นะครับ ในช่วงต้นเดือนเนาะก็เรียกได้ว่ายังขายได้อยู่แต่เพียงแต่ว่าการขายเนี่ยมันดูวุ่นวายมากขึ้นจะทำการขายทิ้งก็ต้องเช็คก่อนตรวจสอบก่อนจะต้องเข้าทางอย่างนั้นมีระบบระเบียบมากขึ้นจนทำให้กว่าจะขายได้ก็ค่อนข้างจะเหนื่อยนั่นเองครับแต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรมากครับก็ยังคงไปได้เรื่อยๆให้ทำใจ สบายๆนะจ๊ะแล้วจะผ่านไปได้ด้วยดีครับส่วนปลายเดือนนะฮะเรียกได้ว่าจะมีงานเข้ามาบ้างนะครับแต่ว่ามันเหมือนกับเหนื่อยมากๆเลยต้องทำอะไรเยอะแยะกว่าเดิมมันเหมือนยอดขายมันไม่เพิ่มขึ้นแต่เรานั้นเหนื่อยมากๆกับการทำนู่นนี่นั่นต่างๆนานาจนทำให้ตัวเองรู้สึกท้อย่ำแย่แล้วก็เหนื่อยมากๆแต่จริงๆแล้วมันไปได้นะครับคุณก้าวแต่ว่าอย่าใจร้อนนะครับมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะปลายเดือนจะค่อนข้างยอด drop ตกเงียบหน่อยเพราะนั้นนะครับก็ให้ระมัดระวังดีๆในการลงทุนในการดูช่องทางการจัดจำหน่ายดีๆนะครับอย่าเพิ่มต้นทุนนะอย่าลงทุนเพิ่มนะอันตรายจริงๆครับเรามาต่อกันเรื่องของความรักกันดีกว่านะครับ สำหรับคนโสดก่อนนะฮะขอแบบโสดสนิทกิ๊บๆเลยนะครับต้นเดือนนะครับคุณก็จะเจอความวุ่นวายกับใจตัวเองมากๆเลยที่อยากจะมีใครสักคนเข้ามาช่วยเหลือมีใครสักคนที่เข้าอกเข้าใจเรียกได้ว่าอยากต้องการใครสักคนเข้ามาดูแลจิตใจให้มันรู้สึกกระชุ่มกระชวยกระปี้กระเป๋าเหมือนคนอื่นบ้างนะครับส่วนปลายเดือนนั้นก็อาจจะมีในเรื่องของเมื่อไหร่ก็ยังคงเศร้าแล้วก็เครียดมากกับความที่คุณนั้นทำเมื่อไหร่จะมีใครสักคนเข้ามาสักทีอาจจะมีในเรื่องของความคิดความเครียดเกี่ยวกับความรักเข้ามาเพราะยังหาใครไม่ได้ก็อยากจะรู้จริงๆว่าดวงชะตาของคุณท่านนั้นในช่วงเดือนสิงหาจะมีใครเข้ามารักไหมเนาะเป็นอารมณ์แบบนั้นครับแต่มาดูความรักของคนมีคู่บ้างคนมีคู่นะครับในช่วงต้นเดือนนะครับก็เรียกได้ว่าคู่ของคุณจะมีเรื่องเยอะแยะเข้ามาวุ่นวายให้คุณนั้นรู้สึกหงุดหงิดหรือว่าเบื่อหน่ายอาจจะมีการพ่อแง่แม่งอนเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้นิดๆหน่อยๆครับเหมือนกับว่าคุณเองจะรำคาญคู่ครองพอสมควรเลยเนาะเพราะเขาดูวุ่นวายดูเยอะเรื่องเยอะสิ่งนั่นเองครับส่วนปลายเดือนนะครับก็เรียกได้ว่าระวังดีๆอาจจะมีในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นมีปากเสียงเกิดขึ้นมีพ่อแง่แม่งอนที่มันรุนแรงขึ้นก็ให้ระมัดระวังแล้วก็มีเรื่องไม่เข้าอกเข้าใจกันเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงปลายเดือนให้ระมัดระวังใจตัวเองดีๆนะอย่าอารมณ์ร้อนนะครับเรามาต่อเรื่องการเงินนะครับ เริ่มตั้งแต่ว่าต้นเดือนนี้นะครับก็มีการเงินที่จะต้องเข้ามาแล้วก็ออกไปเข้ามาแล้วก็ออกไปค่อนข้างจะเยอะเลยเพราะฉะนั้นดูแลเรื่องการเงินดีๆนะฮะแต่ปลายเดือนนั่นสิครับที่มันจะค่อนข้างอันตรายกว่าเยอะเลยเพราะว่าปลายเดือนอาจจะมีแต่เรื่องจ่ายกับจ่ายกับจ่ายเพราะฉะนั้นนะครับคุณจะไม่มีเงินเหลือเก็บในช่วงปลายเดือนหรือว่าการเงินนั้นฝืดเคืองนะครับให้ดูแลดีๆต้นเดือนอาจจะจ่ายด้วยความที่แบบสนุกสนานเลยทีเดียวแต่ปลายเดือนระวังจะมีเรื่องให้จ่ายแต่เราจ่ายไม่ไหวลักษณะประมาณแบบนั้นหรือมีเรื่องจำเป็นจะต้องจ่ายให้ระมัดระวังการเงินดีๆนะครับไม่ค่อยดีสำหรับเดือนสิงหาคมเก็บกักตุนให้ดีที่สุดจัดลำดับแล้วก็จัดการกับความอยากของตัวเองให้ได้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวปลายเดือนจะเกิดปัญหาเอานะต่อกันด้วยนะครับในเรื่องของโชคลาภ ต้นเดือนพอมีโชคลาภให้เห็นบ้างเล็กๆน้อยๆโดยเฉพาะโชคลาภจะมากับผู้ใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เจ้านายนะครับหรือว่าใครก็ตามที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเขาจะเอาของขวัญของฝากรับปากรับลอยหรือเงินก้อนใหญ่ก้อนโตที่คุณเคยยืมไว้เอามาให้ก็ได้นะครับแต่ปลายเดือนเนาะเรียกได้ว่าเงียบฉี่เงียบสนิทเกี่ยวกับโชคลาภแทบจะไม่เห็นอะไรเป็นตัวเป็นตนโชคลาภค่อนข้างจะน้อยมากๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วนะครับต้นเดือนโอเคพอไปได้แต่ปลายเดือนค่อนข้างจะหนักสำหรับคุณก้าวให้ดูเรื่องโชคลาภดีๆไม่แนะนำไม่ส่งเสริมย้ำอีกครั้งไม่แนะนำและไม่ส่งเสริมเรื่องโชคลาภจากการเสี่ยงของปลายเดือนนะครับต่อกันด้วยเรื่องการเรียนดีกว่านะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือใครก็ตามที่ยังศึกษาอยู่นะครับ ต้นเดือนนั้นก็เหมือนกับว่าเยอะสิ่งเลยงานเยอะมีเรื่องของการบ้านครูบาอาจารย์ให้งานเยอะมากๆจนคุณนั้นรู้สึกโอ้โหอะไรนักหนาเยอะแยะไปหมดเลยแค่คิดก็เหนื่อยแล้วนะฮะส่วนปลายเดือนนั้นอาจจะโดนตำหนิโดนดุนะฮะโดนว่าในเรื่องของการเรียนส่งงานไม่ทันบ้างละหรืออะไรก็ตามที่คนทำให้คุณรู้สึกว่าเบื่อจากการเรียนจังเลยมันเหนื่อยมากๆเพราะคุณจะต้องทำงานอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายหรือขั้นตอนระบบระเบียบในการที่จะเข้าไปเรียนค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆเพราะฉะนั้นระมัดระวังดีๆในเรื่องของการเรียนปลายเดือนนะครับเรียกได้ว่าเดือนนี้การเรียนอาจจะดูเหนื่อยล้าโดยเฉพาะปลายเดือนค่อนข้างจะไม่ดีเลยนะครับระมัดระวังใจตัวเองหน่อยนะจ๊ะมาดูเรื่องสุขภาพกันบ้างครับ ต้นเดือนจะเหนื่อยนะครับทำให้อาการนั้นค่อนข้างที่จะเพลียพักผ่อนไม่เพียงพอก็ให้ระวังเรื่องของเป็นโรคความดันนะครับแล้วก็ร้อนในต่างๆเหล่านี้รวมถึงตาความงงหัวแล้วก็ตาที่มันจะรู้สึกเบลอไปบ้างนะครับก็ให้ระมัดระวังส่วนปลายเดือนนั้นจะเครียดมากๆให้ดูแลสุขภาพดีๆนะครับแต่เดือนนี้ไม่ได้น่ากลัวเพราะว่าสุขภาพจะเกิดขึ้นเพียงเล็กๆน้อยๆถ้ารู้จักดูแลตัวเองทานยาให้ถึงไม่มีปัญหาแน่นอนครับฝากไว้สักเล็กน้อยนะครับสำหรับผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายที่เลข9ดูยาวๆไปเลยนะครับสิ่งที่อันตรายก็คือหัวใจนะครับลำไส้เล็กลิ้นแล้วก็เกี่ยวกับหลอดเลือดหรือว่าเลือดต่างๆในร่างกายนะครับอีกครั้งนะฮะหัวใจลำไส้เล็กลิ้นแล้วก็เลือดในร่างกายให้ระมัดระวังดีๆครับยาวไปตลอดชีวิตครับเรามาดูเคล็ดลับดีกว่าครับว่าเคล็ดลับอะไรที่จะทำให้บ้านของเราหรือว่าส่งเสริมให้ตัวเรานั้นเฮงปังขึ้น เริ่มต้นตั้งแต่การถวายหรือทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะครับไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟเทียนพรรษานะครับหนังสือสวดมนต์หนังสือไหว้พระหรือว่าแผ่นพับโบชัวเกี่ยวกับสังคมนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิดก็ได้หรือเกี่ยวกับอะไรก็ได้จะส่งเสริมให้คุณท่านนั้นมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นหรือว่าผ่านเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นไปได้จากการทำบุญเกี่ยวกับความแสงสว่างรวมไปถึงนะครับเกี่ยวกับต้นไม้ก็ยกตัวอย่างเช่นต้นไม้มงคลควรจะมีปลูกไว้ที่หน้าบ้านบ้างก็จะดีนะครับกลิ่นหอมๆอะไรแบบนี้ก็จะทำให้ดีขึ้นหรือว่าอาหารนะครับเกี่ยวกับว่าถวายอาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ออกโรงทานหรือว่าปันน้ำใจให้กับเด็กผู้ด้อยโอกาสที่ขาดอาหารกลางวันแบบนั้นก็ได้ครับเรามาดูฮวงจุ้ยนะครับ ฮวงจุ้ยที่สำคัญของบ้านที่สุดก็คือจุดไหนมืดจุดไหนที่ไฟเสียจุดไหนที่ไฟมีปัญหาต้องรีบเปลี่ยนด่วนๆนะครับเพราะว่าคุณนั้นต้องอาศัยแสงสว่างในบ้านหากบ้านมืดอึมครึมจะทำให้บ้านของคุณนั้นไม่ส่งเสริมในเรื่องของการเงินนะครับแล้วก็ไม่ส่งเสริมในเรื่องของโชคชะตาเพราะฉะนั้นดูแลจัดการไฟในบ้านให้ดีๆนะครับต่อกันด้วยนะครับหน้าบ้านอย่างที่บอกครับควรจะมีไม้มงคลไว้บ้างไม่ว่าจะเป็นกิ่งทับทิมก็ตามนะฮะไม้มงคลที่เกี่ยวกับโชคลาภก็ได้ต้นวาสนาก็ได้นะครับอยู่หน้าบ้านเราหน่อยก็จะทำให้รู้สึกกระชุ่มกระชวยบ้านนั้นมีชีวิตชีวาขึ้นนะครับ ต่อมานะครับมาดูปีนักกษัตริย์กันบ้างนะครับปีนักกษัตริย์ที่ต้องระวังนะครับมีทั้งหมด4ปีเนาะได้แก่ปีขานวอกมะเสงกุลครับและปีนักกษัตริย์ที่จะต้องดูดีเฮงกว่าคนอื่นเลยก็คือปีชวดและปีมะโรงครับสรุปเล็กน้อยนะครับสำหรับผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลข9นะครับสำหรับเดือนสิงหาคมนั้น คุณนั้นจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ตลอดเดือนเลยแต่ว่าต้นเดือนนั้นยังพอไปได้ยังโอเคอยู่เพียงแต่แค่เหนื่อยเท่านั้นแล้วก็จะเจอปัญหาในเรื่องของความคิดแล้วก็ความวุ่นวายมากๆต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นแต่ไม่ได้เหนื่อยใจเนาะแต่ปลายเดือนนะครับจะมีเรื่องให้เหนื่อยจิตเหนื่อยใจเครียดกังวลแล้วก็ต้องเหน็ดเหนื่อยต่อนะครับเรียกได้ว่าเดือนนี้เดือนสิงหาคมของคุณก้าเป็นเดือนแห่งการเหนื่อยจริงๆครับก่อนจะจากกันไปนะครับฝากไว้ให้คิดพูดดีคิดดีทำดีนะครับกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดคิดดีพูดดีทำดีหมอเบิ้ลเชื่อว่ายังไงแล้วคุณก้าวทั้งหลายก็จะต้องได้ดีแน่นอนนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด love กด Subscribe กดติดตามให้กับแฟนเพจ Facebook ดูดวงโหราปัณยิ้มหรือ YouTube Channel ดูดวงโหราปัณยิ้มไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารและติดตามคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปขอบคุณที่ติดตามชมนะครับคุณก้าวแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปครับสวัสดีครับ